อืม ส่งงานครับส่งงาน เดี๋ยวเริ่มจากข้างในดีกว่าอันนี้ อันนี้เริ่มจากข้างในดีกว่า อันนี้เริ่มจากข้างในดีกว่า เราเริ่มจากข้างนอกมันทุกคันละนะ ใคร ได้ยินแล้วกดหนึ่งให้หน่อยนะครับ เทสระบบ ใหม่หน่อยนะฮะ ว่าได้ยินกันหรือเปล่า ไม่ใช่พูดไปแล้วห้านาทีสิบนาที ครึ่งชั่วโมงไม่ได้ยินเลย ขอเลขหนึ่งเลยนะครับ ช่วยทำมาหากินนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ในการส่งงานแบบนี้นะครับ จะ เราจะได้ ทำคอนเทนต์ลักษณะนี้มาบ่อยๆ แน่ขอบคุณครับ หนึ่งมาละ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ติดตั้งพวงมาลัย มัลติฟังชันนะครับ ตัวนี้ ตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบ แบตมันจะหมดอะตัวเอง <laughs> แบตมันจะหมดนิดนึง เอาเป็นว่าตัดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมัลติฟังชันเป็น พวงมาลัย Kevlar นะครับ หนังแท้ หนังรูเลย อุ้งมือเนี่ยพอดีเลยกำลังสวยเลย นะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดเครื่องเสียงให้ดูนะ อันนี้ปิด ปิดเครื่องเสียงปั๊บปั๊บอ่า เสร็จปุ๊บ แล้วก็ เปิดครับ เปิดเครื่องเสียงแล้วก็วอลลุ่ม ก็ขึ้นลงได้ปกติ ทีนี้ โจทย์มันอยู่ตรงที่ว่า ไอ้เรื่องเปลี่ยนแท็บเปลี่ยนอะไรมันปกติอยู่แล้วแหละ แล้วก็ปิดอยู่ที่ตรงนี้ ทีนี้อันเนี้ยรับสายวางสาย ทีเนี้ย บางทีตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันวางสายเนี่ย เราไม่ค่อยได้ใช้ แต่ตัวนี้จะใช้บ่อยที่สุดก็คือ เดี๋ยวให้ดูนะ สมมติว่าข้าง ข้างหลังบอกว่าเลี้ยวซ้ายทิศ อะไรนะ แล้วเราก็ค่อยมากดไอ้นี่ อะไรนะ เลยแล้วนะ เลยแล้ว บอกเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้ไง มันกว่าจะกดมันใช้เวลาหลายนาที นะครับ มันก็เลยใช้เป็นปุ่มนี้ดีกว่า ปึ๊บ ตัดเสียงเลย นี่เราพูดเหมือนดีเจเลยฮะ นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังฟังทางบ้านอยู่ตอนนี้นะครับ นะ ตอนนี้เราอยู่กับ Vanshop นะครับกำลังรีวิวสินค้าอยู่ สินค้าเกี่ยวกับอะไรนะครับ เป็นสินค้าเกี่ยวกับพวงมาลัยนะครับตอนนี้ นอกจากคนขับรถแล้วก็ยังเป็นดีเจได้ในในตัวด้วย เนี่ยก็จะใช้ปุ่มปุ่มนี้นะ feel ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า เรามามาดูด้านในนะครับ ตอนนี้แบตผมเหลืออยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ดูซิว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน สมมติถ้าจะปิดไปเลยก็กดไปเลยครับ กดปิดเลย อ่า นี่ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังชันตัวนี้นะครับ พามาดูข้างในก่อน นี่ หรูหราหรูหรา แนวเรียบเรียบหรูดูดีนะ เป็นคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติฟังชัน แล้วก็หัวเกียร์ออโต้เป็น Kevlar ด้วย สวยสวยเสร็จปุ๊บแล้วก็อันอันนี้อันนี้ไม่ได้ปล่อยถุงใช่ไหมปล่อยยัง ยังนะอ๋อเมื่อกี้เพิ่งยกใช่ปะสักหน่อยสักหน่อยนี่ อันนี้เป็นระบบถุงลมนะฮะ ไม่เน้นตัด ไม่เน้นผ่า แต่เน้นทรงทรงให้มันสวย วันนี้ก็มาใส่เป็นในส่วนของตัว เอ่อ ชุดหน้านะครับของ AIRBUZ นะครับ เป็น AIRBUZ Rocco นี่ สวยงามครับ Yes I, I can speak English but นะครับ Snake Snake Fish Fish <laughs> ฝรั่งบอกไอ้เหี้ยกูงงอะไรของมึงวะ Snake Snake Fish Fish นะ Can but, but now I speak Thai. If you need to uh, understand <laughs> คือจะให้จะให้เขาไปเรียนภาษาไทยดีกว่าครับภาษาอังกฤษผมไม่ได้เลยนะครับนะครับ I cannot speak English นะ <laughs> Thailand only นะ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าใจภาษาเราหรือว่าเราอยากจะเข้าใจในส่วนที่เราพูดนะครับ คุณก็ต้องไปเรียนภาษาไทยนะครับ ที่นี่ประเทศไทย ผมจะไม่ปรับตัวไปตามไปตามสากล แต่เราจะอยู่ในความเป็นไทยนี่แหละ อย่างที่คอนเซปต์ร้านก็คือ แต่งในสไตล์ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นไม่มี นี่แหละคือคอนเซปต์ร้านนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ เป็นในส่วนของตัวหน้า Rocco นะครับ หน้า Rocco AIRBUZ สิ่งที่ใส่วันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวหน้าตัวนี้นะครับ เป็นกันชน Rocco พร้อมตัดหมอกเลนกว้างนะครับ Daylight นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตข้างล่าง เอ่อ diffuser แล้วก็ลิ้นยาง นะครับ ยังเขายังเขายังไม่จบเขายังจะให้ผมพูดภาษาอังกฤษอีกฮะ ไม่นะเราพูดภาษาไทยอย่างเดียว เราพูดภาษาไทยอย่างเดียวนะครับเราคนไทย นี่นะครับด้านข้างเป็นล้อ Black Diamond Japan นะครับ เป็นล้อ Black Diamond Japan แล้วก็ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย เอ่อ Valenti นะครับตัวนี้เป็น limited เห็นปะตรงนู้นนะตัดหมอกเลนกว้างสวยปะ นะครับ ตัดหมอกเลนกว้างมาจะกว้างออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็ท้ายก็จะเป็นท้าย AIRBUZ เป็นงานพลาสติกนะครับ นี่ครับสวยงาม เห็นไหม เรียบหรูไม่ต้องเตี้ยมากแต่ว่าเอาทรงให้ได้นะครับทรงให้สวย ทุกอย่างมันก็จะดู ลงตัวนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปด คุมโทนขาวดำ เน้นแนวเรียบหรูดูสง่า นะครับ เรียบหรูดีดูดีไม่พอมันต้องมีสง่าด้วย แล้วก็ไฟท้ายก็จะ นี่ทรงนี้เลยสวยๆ แบตตอนนี้เหลืออยู่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว รีบรีวิวนิดนึง นะครับลูกค้าก็รอ test รถอยู่เดี๋ยวผมไป test รถ อีกคันหนึ่งให้ นะข้างในเดี๋ยวขอแอบดูนิดนึง นี่ แบบนี้เลยข้างในจ้ะ แบบนี้แบบนี้เลยข้างในนะครับ สวยงามแล้วก็ นี่ เป็น บันได วี ไอ พี Welcome เห็นไหมครับ ดูความดูความสวยดูความ ที่บอกอะเรียบหรูดูดีไม่พอมันต้องดูสง่า นี่ครับ รถถ้าจะทำให้มันน่าใช้นี่มันต้อง มองแล้วมันต้อง วืบเข้าไปแล้วมันเออดูแล้วมันสวยแวบเลยไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ นี่ครับ ให้ดู ในส่วนของ บันได Vanshop เหมือนกัน สวยนะใช้งานได้จริงๆแล้วก็ สวยแล้วก็ ลงตัวกับทุก ทุกสไตล์จริงๆแล้วก็เป็นที่นั่ง วี ไอ พี นะครับ ข้างบนก็จะเป็น แต่งในสไตล์เรียบหรูดูดี สวยอะสวย การจัดเรียงไฟการวาง ตำแหน่งอุปกรณ์สวย ส่วนข้างหน้าพวงมาลัยที่บอกก็ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับ สวยงามสวยงาม นะครับ อย่างที่บอกครับไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ แค่ดูภาพก็ เข้าใจตรงกันตรงกันเลย นี่ครับ ตอนนี้รถกำลังรอเทสอยู่สองลำนะ ลูกค้าบอก มึงจะไลฟ์เสร็จหรือยังนะไหนบอกแบตจะหมด อ่ะถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับแชร์ออกไปถ้าเราเห็นแชร์เยอะๆเนี่ยหลายๆครั้งที่เราทำเนี่ยลูกค้าแชร์กันเยอะมาก นะครับเราเลยพยายามไลฟ์ให้ บ่อยๆเพราะว่า เนี่ยอย่างรถปุ๊บก็ ก็ยังมีรถที่ เตรียมทำแล้วก็รอเทสอยู่ งานหน้าร้านก็ เต็มที่นะครับงานแอดมินเราก็ทำเต็มที่เพราะนั้นขอคนละไลค์นะครับคนละแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมแอดมินทีมช่าง ในการทำงานเวลา ทำงานเสร็จเก็บงานแบบนี้ ลูกค้าก็ได้ดูชิ้นงานด้วยนะครับ ท่านไม่ต้องเสียตังค์นะครับท่านแค่แชร์แค่ มาคอมเมนต์ทักทายแอดมินหรือว่าแค่ในส่วนของแชร์ไปหน้าเพจของตัวเองมันก็ จะเป็น ประโยชน์กับ ทางแอดมินนะครับ ตกใจเขียน พิมพ์ว่าเฉียบนึกว่าพิมพ์ว่าเงียบ ชี้หาละกูอุตส่าห์รีวิว รีวิวเกือบหลายหลายนาทีบอกเงียบนี่งานงานมาเลยขอบคุณครับขอบคุณครับเฉียบ ไปแล้วนะอันนี้สั้นๆนะครับสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยว มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมกลับมาใหม่